อุ๊ยอะไรนี่ ปูจักจั่นน่ะ ปูจักจั่นไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
มามาทางนี้นะ
โอ้โหสวยงามมากครับ
เราต้องตายด้วยหน้าพี่นะเจ๊
เกลือครับ มาเที่ยวครับ นี่ครับ โอ้โหคนพลุกพล่านช่วงเช้า สี่ร้อยครับตัวใหญ่ขนาดนี้ สามร้อยยี่สิบ ร้านอาหารตัวเท่าไหร่ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้ตลาดนาเกลือนะครับจังหวัดพัทยาอาหารทะเลราคาถูกมาก ครับใครอยากมาที่นี่ นั่งรถแท็กซี่ สิบบาท ครับ ใครชอบกินหอยนะครับ สองร้อยสี่สิบ
นะครับผมสวัสดีครับดูก่อนได้นะครับ
ที่อยู่ตลาดนี้อารมณ์ดีแจ่มใส
ว่าไงว่าไงหนูจ๋าว่าไงโอ้อร่อยเลยอ่ะนี่พี่มานี่
นี่นี่แม่เนี่ยเอาน้ำจิ้มเฉยๆอร่อย
ไอ้ก็ชิมหน่อยก็ชิมหน่อยมั่งเนี่ยพี่เอานี่หน่อยเอาหน่อยก็ละหน่อย
เอาอันนี้เอาชุดหนึ่ง
เนี่ยมันอร่อยถ้าผสมยิ่งอร่อยมันเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่